ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เจียงเมิ่งเอ๋อขึ้นมานี่ เสียงของเจียงวู่เฉิงดังก้องไปทั่วลานประลอง หญิงสาวในชุดคลุมยาวสีขาวก้าวขึ้นไปบนเวทีทันที ทั้งสองยืนอยู่บนเวทีห่างกันไม่ถึงสิบเมตร มีความรู้สึกรุนแรงจากการเผชิญหน้ากัน ดาบยาวบนหลังของเจียงวู่เฉิงถูกดึงออกมาจากฝักและชี้มันไปที่เจียงเมิ่งเอ๋อเขากล่าวเสียงเย็น เมื่อสองเดือนก่อนข้าบอกว่าจะสู้กับเจ้า การต่อสู้ของเรามันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ มาทำให้มันจบกันเถอะ ใบหน้าของเจียงเมิ่งเอ๋อนั้นเย็นชาเป็นอย่างมาก เมื่อนางยืนอยู่พลังลมปราณขั้นอาณาทะเลลมปราณอันลึกซึ้ง ของนางถูกปลดปล่อยออกมาอย่างสมบูรณ์ เจียงวู่เฉิงข้าไม่รู้ว่าเจ้าเพิ่มความแข็งแกร่งของเจ้ามาได้ยังไงภายในสองเดือน อย่างไรก็ตามข้าเชื่อว่าข้าจะต้องเป็นผู้ชนะอย่างแน่นอน แค่คำพูดสั้นๆของนางนำพาบรรยากาศมาถึงจุดสูงสุดในทันที ข้ารู้ ทั่วลานประลองต่างตกอยู่ในความโกลาหล ผู้คนต่างตื่นเต้นและคาดหวังต่อการต่อสู้ในครั้งนี้ ดูเหมือนว่าเหล่าลูกศิษย์ในตำหนักขุนพลดาบจะขยับเข้ามาใกล้เวที เพื่อจะรอดูว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นี่เป็นการต่อสู้ที่น่าสนใจอย่างมาก มันเป็นเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้น เป็นที่ยอมรับกันในทั่วไปว่าผู้เยาว์คนหนึ่งที่อายุ สิบหก ปี ซึ่งผู้คนโดยรอบยอมรับว่าเป็นอัจฉริยะชั้นยอด และได้มาถึงอาณาทะเลลมปราณอันลึกซึ้ง ส่วนอีกคนเป็นบุคคลที่ถูกลืมเลือนเป็นคนที่น่ามหัศจรรย์อย่างมาก ที่มาถึงอาณาทะเลลมปราณอันลึกซึ้งได้ภายในสองเดือน การต่อสู้ของพวกเขา แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียง ก็รอคอยที่จะได้เห็นการต่อสู้ระหว่างพวกเขา มันคือการต่อสู้ของสองสุดยอดพรสวรรค์ ในความเป็นจริงผู้คนของตำหนักขุนพลดาบคิดว่าการต่อสู้ของเจียงวู่เฉิงกับเจียงเมิ่งเอ๋อเป็นเรื่องตลกและ จะทำให้เกิดความอับอายขายหน้าต่อตัวของเขาเอง ตอนนี้หลังจากการทดสอบทั้งสองรอบก็ไม่มีใครกล้าพูดอะไรอีกเลย ตามจริงแล้วคนที่ใช้วิชาดาบคลื่นทับซ้อนได้ถึงสิบเอ็ดครั้งนั้นเป็นอัจฉริยะอย่างแน่นอน สอดคล้องกับการที่พลังลมปราณของเขาสามารถทำให้ชั้นที่เก้าของหินลมปราณสว่างขึ้นได้ซึ่งมันเทียบได้กับขั้น อาณาทะเลลมปราณอันลึกซึ้งดังนั้นเขาจึงเป็นคนสำคัญในการต่อสู้ครั้งนี้ เขามีคุณสมบัติที่จะท้าทายเจียงเมิ่งเอ๋อ นอกจากนี้ยังยากที่จะบอกว่าใครที่จะชนะ ท่านผู้ทรงเกียรติทั้งหลายพวกท่านคิดว่าสองคนนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ ไปชงถามด้วยรอยยิ้มมันยากที่จะบอกได้ ซือถูฉิงเยี่ยตอบ ในการฝึกฝนพลังลมปราณเจียงเมิ่งเอ๋อได้มาถึงจุดสูงสุดของอาณาทะเล ลมปราณอันลึกซึ้งซึ่งมันดีกว่าเจียงวู่เฉิงเล็กน้อยในเรื่องวิชาดาบเจียงวู่เฉิงได้เปรียบกว่า พวกเขาสูสีกันทำให้ยากที่จะตัดสินความแข็งแกร่งที่แท้จริงของพวกเขา ข้าเห็นด้วยเย่ซิวพยักหน้าแม้การบ่มเพาะพลังลมปราณจะเป็นก้าวแรกสู่กระบวนการฝึกยุทธ พลังของวิชายุทธก็คือปัจจัยสำคัญที่สามารถตัดสินผลแพ้ชนะได้ เมื่อพิจารณาความต่างเล็กน้อยในพลังบ่มเพาะพวกเขาด้วยเชิงดาบเจียงวู่เฉิงและเจียงเมิ่งเอ๋อย่อม กินกันไม่ลงและผลแพ้ชนะก็ไม่อาจคาดการได้ สุยฮันซินท่านมีความเห็นยังไงบ้าง ไปชงมองนางที่อยู่ข้างๆ ข้าพนันได้เลยว่าเมิ่งเอ๋อจะเป็นผู้ชนะในครั้งนี้สุยฮันซินกล่าว พ่อมั่นใจในตัวลูกศิษย์เกินหรือเปล่าไปชงตอบพร้อมกับมุมปากเขายกขึ้นไปชงท่านเห็นหรือไม่ สุยฮันซินจ้องมองไปที่ไปชงพลางพูดขึ้นพร้อมหัวเราะ เด็กหนุ่มที่ชื่อเจียงวู่เฉิงแม้ว่าจะทำให้หินลมปราณส่องสว่างในขั้นของอาณาทะเลลมปราณอันลึกซึ้ง ได้แต่ข้าก็เห็นว่าแสงมันสลัวมากดังนั้นข้ามั่นใจเลยว่าเขายังไม่ถึงอาณาทะเลลมปราณอันลึกซึ้งข้าคิดว่าเขา น่าจะอยู่ระหว่างจุดสูงสุดของอาณาทะเลลมปราณแรกเริ่มกับอาณาทะเลลมปราณลึกซึ้ง นั่นสิไปชงเพิ่งสังเกตเห็นถึงสิ่งนี้ก็พยักหน้า นอกจากนี้พวกเราต่างก็รู้ว่าเด็กหนุ่มคนนั้นรวบรวมพลังลมปราณได้เมื่อสองเดือนที่แล้ว ภายในเวลาแค่สองเดือนพลังลมปราณของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมากดังนั้นข้าคิดว่าต้องมีปัจจัยภายนอกอีกมาก สุยฮันซินกล่าวอย่างเช่นเขากินเม็ดยาหรือใช้สมบัติเพื่อเพิ่มการบ่มเพาะโดยไม่คำนึงถึงผลเสียที่ตามมา แต่ยังจะนำไปสู่การสูญเสียอย่างรุนแรงไม่เพียงแต่โอกาสที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในอนาคตที่น้อยมาก เขายังไม่อาจใช้พลังได้อย่างเต็มที่เขาจะสามารถแสดงพลังได้เพียง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ผู้ชมต่างยืนนิ่งเมื่อได้ยินคำเหล่านี้ แน่นอนพวกเขาก็คิดถึงความเป็นไปได้นี้ ท้ายที่สุดมันก็เป็นไปไม่ได้ที่พลังลมปราณของเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วไม่มีเหตุผลที่จะบอกได้ว่าเขา ไม่ใช้เม็ดยาหรือสมบัติอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่รู้ว่าเจียงวู่เฉิงเป็นผู้บ่มเพาะที่ท้าทายสวรรค์ ดังนั้นการฝึกฝนของเขาไม่สามารถตัดสินด้วยสามัญสำนึกได้ แน่นอนว่านอกจากสองอย่างนี้สิ่งที่ข้ามั่นใจมากที่สุดคือข้ารู้ว่าศิษย์ของข้านั้นดีกว่าคนอื่นๆมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหาคนในวัยเดียวกันที่จะมีพรสวรรค์เทียบเท่ากับนางในตำหนักขุนพลดาบ สุยฮันซินกล่าวอย่างไม่สะทกสะท้านด้วยความมั่นใจ มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแต่ข้าคิดว่าเด็กหนุ่มคนนั้นจะต้องชนะไปชงพูดและหัวเราะออกมา ถ้าท่านไปชงคิดอย่างนั้นงั้นเรามารอดูกันสุยฮันซินกล่าวด้วยรอยยิ้มไม่แยแส ดูสิเด็กสองคนนั้นกำลังสู้กันอยู่ เย่ซิวกล่าว ทุกคนต่างหันไปมองเวที เจียงเมิ่งเอ๋อเริ่มโจมตีก่อน ด้วยเจตนาของการฆ่าฟันระเบิดออกมาจากดาบสะบั้นชีพ เจียงเมิ่งเอ๋อก้าวมาด้านหน้าพร้อมกับเหวี่ยงดาบยาวใน มือด้วยพลังที่อาจต้านทานได้ คลื่นดาบ เมื่อพลังของดาบหลุดออกมาอย่างกระทันหัน มันก็เหมือนกระแสน้ำพัดผ่านบริเวณนั้น ไร้สาระ เจียงวู่เฉิงหัวเราะเบาๆและรับคลื่นดาบด้วยดาบของเขา ซึ่งมันเป็นดาบที่พบได้ทั่วไปโดยเขาทำลายคลื่นดาบแปดชั้นโดยไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆ เมื่อเขาสัมผัสกับพลังของมันเขาก็ใช้ประโยชน์จากพลัง พร้อมกับก้าวเท้าเข้าไปหาคู่ต่อสู้ วืด คลื่นดาบถูกปล่อยออกมาก่อให้เกิดคลื่นไปทั่วลานประลอง เจียงวู่เฉิงก็แสดงคลื่นดาบออกมา แต่เมื่อวิชาดาบถูกใช้ออกมาคลื่นดาบกลับพุ่งออกมาถึงสิบสองชั้น น่าทึ่งมาก แค่เพียงกระบวนท่าเดียวก็ทำลายวิชาดาบของนางได้แล้ว เขาทำเช่นนั้นได้อย่างไร วิชาดาบของเขาแข็งแกร่งมากๆ การปะทะกันครั้งแรกของอัจฉริยะระหว่างสองคน ทำให้เกิดเสียงอุทานขึ้นทั่วลานประลอง ความเข้าใจในเชิงดาบของเจียงวู่เฉิงแข็งแกร่งกว่าที่พวกเราจินตนาการไว้เสียอีกผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อ เสียงบนอัฒจันทร์ต่างรู้สึกประหลาดใจ พวกเขามีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและพวกเขาก็เห็นว่าการใช้ดาบของเจียงวู่เฉิงนั้นไม่ธรรมดา วิชาดาบที่เขาแสดงออกมาก่อนหน้านั้นดูเรียบง่าย แต่ในความเป็นจริงมันต้องใช้ความเข้าใจสูงมากๆเกี่ยวกับการใช้ดาบ ความแตกต่างอย่างมากนี้แสดงให้เห็นถึงช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างพวกเขาในทันที ไสหัวออกไป หลังจากตะโกนเจียงเมิ่งเอ๋อโจมตีไปข้างหน้าด้วยดาบของนางในทันที การกระทำง่ายๆกลับเต็มไปด้วยพลังที่น่าเหลือเชื่อ พลังลมปราณมหาศาลได้รวมตัวกันและจากนั้นก็ระเบิดออกมา บเด็กขยี้เข้ากับแก่นแท้ดาบที่เจียงวู่เฉิงปล่อยออกมา วิชาดาบเทียนหยวนในขณะที่มองการต่อสู้จากอัฒจันทร์ไปเฉงก็มองไปทางสุยฮานซินและกล่าวว่า ไม่น่าแปลกใจเลยที่ท่านมีความมั่นใจในตัวศิษย์ของท่าน เพราะนางได้ฝึกวิชาดาบเทียนหยวน สุยฮานซินยิ้มเบาๆแต่ไม่ได้กล่าวตอบอะไร วิชาดาบเทียนหยวนเป็นวิชาดาบระดับสูงที่ฝึกฝนในนิกายดาบเทียนหยวน ซึ่งความแข็งแกร่งของวิชานั้นแข็งแกร่งกว่าวิชาดาบต่างๆในตำหนักขุนพลดาบมาก ระดับพลังบ่มเพาะหมายถึงระดับความบริสุทธิ์และความแน่นอนของพลังลมปราณ ความแข็งแกร่งของเจียงเมิ่งเอ๋อที่ฝึกฝนวิชาดาบเทียนหยวนนั้นแข็งแกร่งกว่าคนทั่วไปที่อยู่ในอาณาทะเล ลมปราณอันลึกซึ่งนั่นคือเหตุผลที่เจียงเมิ่งเอ๋อชนะในการประลองกับผู้อาวุโสสี่คนของหอดาบได้ โดยที่อยู่ในขั้นอาณาทะเลลมปราณอันลึกซึ้งได้ คลื่นดาบสิบสองสายของแก่นแท้ดาบฉีกใส่ดาบของเจียงเมิ่งเอ๋อ จากนั้นเงาดาบจำนวนมากก็ระเบิดจากมือข้างหนึ่งของเจียงเมิ่งเอ๋อ เงาดาบแต่ละอันต่างรวดเร็วและน่าตกใจ วิชาดาบอรุณเบิกเจียงวู่เฉิงยกมุมปากขึ้นเล็กน้อยตามมาด้วยเสียงที่เย็นชา ข้าบอกเจ้าก่อนเลยว่าถึงแม้ว่าเจ้าจะเร่งความเร็วของวิชาดาบอรุณเบิก แต่การเพิ่มความเร็วของเจ้าจะส่งผลต่อการประสานงานระหว่างดาบอย่างเห็นได้ชัด เจ้าไม่ได้รับคำแนะนำของข้าไม่ต้องพูดถึงวิชาดาบของเจ้ายังช้าเกินไป ช้าเกินไป คำพูดเหล่านี้ดังก้องไปทั่วลานประลองซึ่งมันทำให้ศิษย์ของตำหนักขุนพลดาบตกตะตึงในทันที ท้ายที่สุดในมุมมองของพวกเขาวิชาดาบของเจียงเมิ่งเอ๋อนั้นรวดเร็วเกินไปที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ในเวลาไม่นานแสงเงาของดาบก็พุ่งออกมาหลายสิบครั้งแต่เจียงวู่เฉิงกลับยืนหยัดอยู่ได้ ช้าเกินไป ช้ามากเจียงวู่เฉิงต้านทานเงาดาบขณะที่ส่ายหัวในเวลาเดียวกันเห็นได้ชัดว่าเขาสามารถต้านดาบเหล่านี้ได้อย่าง ง่ายดายเจียงเมิ่งเอ๋อพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะเพิ่มความเร็ว อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่านางจะใช้วิชาดาบอรุณเบิกด้วยพลังเต็มที่ของนาง นางก็ไม่สามารถแม้แต่จะแตะเสื้อผ้าของเจียงวู่เฉิงได้ เอาล่ะข้าจะแสดงวิชาดาบอรุณเบิกที่แท้จริงเจียงวู่เฉิงกล่าวอย่างเย็นชาหลังจากพูดเงาดาบที่ยอดเยี่ยมและเร็วกว่าของเจียงเมิ่งเอ๋อก็ถูกแสดงออกมาในทันที พวกมันเร็วเหมือนกับฟ้าผ่าและการสะบัดดาบต่อเนื่องก็เผยออกมา เร็วเกินไป พระเจ้าช่วยผู้คนจำนวนมากต่างตกใจขึ้นมา พวกเขารู้สึกทึ่งกับการใช้ดาบอย่างรวดเร็วของเจียงเมิ่งเอ๋อแต่สำหรับความเร็วของเจียงวู่เฉิงกับวิชาดาบ บรุณเบิกของเขานั้นรู้สึกว่ามันไม่น่าเชื่ออย่างมาก มันเร็วมากมีหลายคนที่มองมันไม่เห็น มันเร็วขนาดนี้ได้ยังไง เจียงเมิ่งเอ๋อรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมากเมื่อเห็นเงาดาบที่พุ่งเข้ามาหานางราวกับสายฟ้า นางจึงใช้เพลงดาบหินผาทันทีซึ่งเป็นวิชาดาบที่มีการป้องกันดีเป็นพิเศษในหมู่วิชาดาบชั้นหนึ่งทั้งสิบแปดกระบวนท่าของหอดาบ หลังจากการปะทะอย่างต่อเนื่องหลายครั้งเจียงเมิ่งเอ๋อก็รู้สึกสับสนอย่างเห็นได้ชัดดาบของเจียงวู่เฉิงเงิน นั้นเร็วมากจนนางต้านทานไม่ได้และตอนนี้นางถูกบังคับให้อยู่สถานการณ์ที่น่าอับอาย หลังจากเงาดาบส่องแสงเพียงไม่กี่นาทีวิชาดาบที่ร่วงหล่นลงมาราวกับฝนกระหน่ำก็หยุดลง สิบแปด ลมหายใจ ขอบเวทีเขาบังคับให้นางมาอยู่ที่ขอบเวทีเขายืนอยู่หน้าของนาง นางดูจากลมหายใจที่เขาใช้วิชาและนางต้านทานเขาเจียงวู่เฉิงใช้วิชาดาบเสร็จสิ้นภายในเวลาแค่สิบแปดลมหายใจ ในขณะที่นางต้องใช้สามสิบเจ็ดลมหายใจเป็นอย่างน้อยเพื่อแสดงวิชาดาบทั้งหมด มันเร็วเกินไปที่นางจะต้านได้ทัน เจียงเมิ่งเอ๋อเหลือบมองไปที่แขนเสื้อของตัวนางเอง มีรูสองรูเกิดขึ้นอย่างชัดเจนเผยให้เห็นผิวที่ขาว เนียนของนางทำให้นางรู้สึกอับอายอย่างมาก สารเลว เจียงเมิ่งเอ๋อตะโกนด้วยความโกรธ นางโจมตีเขาโดยการใช้ดาบสะบั้นชีพอย่างดุเดือด เพลงดาบหิมะเลื่อนลอย หนึ่งในสิบแปดกระบวนท่าของเพลงดาบชั้นหนึ่งของหอดาบ ไร้สาระ เจียงวู่เฉิงเย้ยหยันและหันหน้าเข้าหาเพลงดาบ จากนั้นเขาก็ใช้เพลงดาบหิมะล่องลอยที่ดุดันและรวดเร็วยิ่งกว่า เช่นเดียวกับคำพูดที่ว่าดาบนั้นคืนสนอง ไม่ว่าเพลงดาบใดที่เจียงเมิ่งเอ๋อใช้มา เจียงวู่เฉิงจะต้านทานมันและใช้กลับมาในลักษณะที่แข็งแกร่งและสมบูรณ์กว่า ดาบที่เหนือกว่า เขาแซงนางอย่างสมบูรณ์ในแง่ของเพลงดาบ ดาบของเจียงเมิ่งเอ๋อนั้นดีพอที่จะไปถึงระดับลึกซึ้งทั้งสิบแปดกระบวนท่าของหอดาบ แต่ต่อหน้าเจียงวู่เฉิงเพลงดาบของนางก็เหมือนกับเด็กเล่น ช่องว่างนั้นใหญ่มาก ช่องว่างระหว่างการใช้ดาบของสองคนนั้นกว้างใหญ่ไปกว่าที่เราคาดไว้ เมื่อมองลงไป ซือทูชิงเย่ก็กล่าวอย่างเคร่งขรึมว่า เจียงเมิ่งเอ๋อมีการใช้ดาบที่ดี แต่เจียงวู่เฉิงนั้นยอดเยี่ยม อัญประกาศคู่ มันยากที่จะจินตนาการว่าเด็กหนุ่มอายุเพียงสิบหกปีจะมีความเข้าใจกับดาบอย่างยอดเยี่ยม เจียงซินหงในตำหนัก ขุนพลดาบคงมีเพียงแค่ท่านที่มีความเข้าใจกับดาบยอดเยี่ยมกว่าเด็กหนุ่มคนนั้น เย่ซิวมองไปที่เจียงซิน หง ในฐานะที่เป็นผู้นำตำหนักขุนพลดาบเจียงซิน หงมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้เกี่ยวกับสถานการณ์ในตำหนักขุนพลดาบ เมื่อได้ยินคำพูดของเย่ซิวเขาอดที่จะพยักหน้าเห็นด้วยไม่ได้ สำหรับความเข้าใจในดาบตำหนักขุนพลดาบมีแค่เขาคนเดียวเท่านั้นที่เหนือกว่าเจียงวู่เฉิง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ